จริงๆพี่เคยเห็นคน ที่เขาใส่กันนะนะ
การวางหน้าจอถูกล็อกโปรดหมุนกลับเอาแล้ว เอวันนี้ไม่รู้เพื่อนท่านไหนขึ้นบ้างไม่รู้เห็น เอ๊ะเพื่อนหลินขึ้นมั้ง หรือใครขึ้น <chuckles> ฮัลโหลสวัสดีครับได้ยินเสียงไหมครับ <chuckles> เอ๊ะ อืม เปิดตรงนี้ อืม วาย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  สวัสดีครับได้ยินเสียงไหมครับ <chuckles> อืม อืม ดึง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  <chuckles> มาพิจิตรครับวันนี้ครับ มา ตอนนี้มาที่ตลาดศรีละออสักเหล็ก สวัสดีครับน้องเซน <laughs> พี่เด่นมาพิจิตร เออ พี่เด่นมาพิจิตรครับ มาเพิ่งเดินทางออกจากที่นู่นเกือบเกือบสิบโมงจากเชียงใหม่เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ มาถึงก็มาแวะที่ร้าน
ไอ้ที่ไม่ทำนี่เพราะมันโอเอโอเอนี่เหรอ
เออ เออ หายไปเลยนะอ๋อใช่ร่วมเดือนเดือนกว่า
สันทัดมาเปิดไฟให้ลูกพี่หน่อยสิมาเร็ว
เดือนกว่า
อ๋อติดกลางส่วนกลางเลย
เพราะว่าพี่เด่น มัวยุ่ง พอดีงานเข้ามาพอดีงาน งานที่พี่เด่นทำที่ที่ทำงานนะนะ สวัสดีครับชีวิตสบายสไตล์กระโดนกระโดนสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่เด่นอยู่พิจิตร <laughs> มาจากเชียงใหม่พอดีหยุดยาวสี่วันสี่วัน อืมเอ๊ะมางี้ได้ยินเสียงอ๋อละคร อืม มา กลับเชียงใหม่วันจันทร์ <chuckles> วันจันทร์ อืมคิดถึงพิจิตร มาทำความสะอาดบ้าน <chuckles> รกหมดแล้วมั้ง อืม ในตลาดเงียบเหมือนกันนะครับเงียบ วันนี้ก็ขึ้นไม่นานนะครับสัก แม่สักสักยี่สิบนาทีก็คงพอได้อยู่มั้ง เดี๋ยวพี่เด่นจะขึ้นจะขึ้น StreamYard อาจจะเป็นอาจจะเป็นพรุ่งนี้ครับ คงเป็นพรุ่งนี้เย็นเนี่ยถ้าไม่ผิดพลาดนะ StreamYard ที่ เอ่อที่พิจิตรนะครับที่บ้านที่บ้านเลื่อนตอนเช้าไม่รู้เนี่ย ยังไงถ้าตื่นทันหรือหรือว่าไม่ติดธุระอะไร เอ่อพรุ่งนี้เข้ามาคุยกันนะ ไม่มีวันหยุดเลยอ้าว ทำอะไรครับ <laughs> ไม่มีวันหยุดเลยเหรออืม ของของพี่เด่นมันก็จะเป็นนั่นนะเนาะเป็นพวก เป็นงานราชการมันก็จะนี่แหละ มันก็จะหยุด วันหยุดราชการก็หยุด
เห็นไหมลุง ผอมลงไปเยอะเลย
วันทำงานก็
ใช่ค่ะ หุ่นดีหุ่นดีขึ้นเยอะ
มาสองคน
สามน้องโยก
ยก
สาม
อ๋อแล้วน้อง อ่าน้องหยกไม่ไม่เรียนเหรอ
น้องโยกปิดค่ะปิดอยู่กี่วัน
อ๋อก็ดีละดีแล้ว ถ้าไปเจอที่อื่นเดี๋ยวจะ
โตเป็นสาวยังคะ
<laughs>
หืม
โตเป็นสาวยังคะตอนเนี้ย
อันนี้ลุงอันนี้ลุงข้างบ้าน
กำลังจะบอกว่าถ้าไปเจอที่อื่นแล้ว
ไอ้ข้างร้านข้างหน้าร้าน
มาจับไม่ได้แล้ว
<laughs>
ถอดพ่อมานะ
ถอดแบบพ่อเหรอคะ
อืมเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ
<laughs>
ถอดจากพ่อ โชคดี
เหมือน เหมือนพ่อดีเนาะเหมือนแม่จะพับเนาะ
ผู้หญิงก็เหมือนพ่อ
ค่ะ
ผู้ชายเหมือนแม่ แต่ว่าถ้าเป็นต้นเป็นเรื่องเหมือนใคร
ป้าสบายดีนะคะอยู่ข้างบนเนาะ
เขาก็ มีปวดเมื่อยตาม วิถีของคนแก่
ตอนแรกมุกว่าจะเลยไปแล้วแต่มีคนคิดถึงไงคะก็เลยแวะเลยมีคนคิดถึง
อ๋อ ไปที่นี่ใช่ไหม
ไม่รู้พี่คิดถึงหรือน้องคิดถึงก็ไม่รู้แวะที่นี่แวะที่นี่นะ
สงสัยน้องจะคิดถึงมาก
อ๋อ
ก็เดี๋ยวไปนอนบ้าน
ครับ เพิ่งจะมาถึงครับลุง เพิ่งจะมาถึง
จะเริ่มกี่โมงเนี่ย
อุ้ยกี่โลนี้
โอ้แวะเรื่อยครับ
ไป
สิบโมง
สบายสบาย
โอ้ถ้าไปตอนนี้ก็สวนทางกันนะ
ก็แวะเรื่อย
ดีแล้ว
ออกกำลังกายเนาะ
ฮะ
เหงื่อ
ไป
เหงื่อเต็มเลย
เดี๋ยวไปพี่อยู่
ผมว่า
ครับ
ยังไม่ได้ออกเลยเนี่ย
พอพี่อยู่แล้ว
เหรอ
เอาไปเลย
แต่ว่าวันนี้ ทำงานทั้งวันตั้งแต่เช้าเขาไม่มี
หนักเลยไง พี่ชอบไปเที่ยวมากเที่ยวทะเลไปไหม
อ่าแม่บ้าน
เที่ยวทะเลไหม
กวาด ถูและตาไม่ทำทำทุกอย่างที่เป็นงานบ้าน
ฮะ
ล้างถ้วยล้างชามล้าง
ใช่ จะหาใครมา จะไปหาใครเปล่าขึ้นเขาขึ้นเขา เออไป
อ๋ออันนี้เขามาโอ้มีไฟนี้ด้วยเหรอ
ลุง ลุงอย่าพิจารณามากนะมัน อ้วน
ลองดูซัมซุงก็จะ
อ๋อ เหรอคะอ๋อ
อืม
ซัมซุงกาแล็กซี่เอสาม
ของใหม่ก็สวยอย่างเงี้ยค่ะลุง
อันนี้อันนี้เป็นร้านของ
ของใหม่สวย
ของของแฟนพี่เด่น
ค่ะ ของใหม่ก็สวยอย่างเงี้ย
<laughs> อยู่ที่พิจิตรก็ให้เออให้ให้
ของเก่าสวยกว่า
อ๋อนี่แค่ภาพสดอยู่เหรอคะน่ะ
ลูกน้องดูกัน ดูแล <laughs> แค่ภาพสด
ดีดีที่สุด
อันนี้แอดมินใหญ่ <laughs> อันนี้น้องที่ร้าน อ่า
ขอตลาดเหรอ
อืม รู้สึกว่าเขาจัดร้านใหม่เขาจัดร้านใหม่ก็เลย
มาให้ก็ลงที่ไหน
ดูสบายตานะ
ตรงนี้เขาไม่ติดให้
<laughs> สวัสดีครับโค้ชวีครับ <laughs>
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เด่นขึ้นไม่นานแล้วขึ้นสักยี่สิบนาทีเนี่ยเนาะ เออเพิ่งจะมาถึงพิจิตรนะครับ เพิ่งจะมาถึง มาแวะที่ร้าน
เดี๋ยวนี้ตลาด
<laughs>
อืม
มาแวะที่ร้าน อืม
ลุงทำงานนี่ไม่ได้สักบาท
อืม
แต่ไม่ได้ขับรถมาเองอะ <laughs> มุกขับรถให้
ลุงจะพักผ่อนเมื่อไหร่คะเนี่ย
ก็พักไปเรื่อยๆ
อืม
ยังอยู่สักเล็กอยู่เรื่อยๆเนาะ
อืม
สงสัยลุงว่าจะ
ดูคนบนนี้
มาร่วม
ครับ
รอบสองจะมาเนี่ย
อืม
อันตราย
ค่ะ
ไอ้คนที่ว่า
ตะมุตะมิ <laughs>
ขายยาเสพติดอะไรด้วยนะ
เจวี่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปทำที่นู่นเหรอที่ที่ ที่บ้านเจ๊ส้มเหรอ
เยอะมากเลยนะคะ
ทำกินกัน
ในเรือจาง
เห็นเจ๊ส้มไปทำสวยแล้วมั้งเห็นว่าบนบน <laughs> ผมอะไรอืม ใส่ไปทำผม
ตรวจพบแล้วก็บอกว่า
อ๋อ
เห็นว่าชิมช็อปใช้เขาจะให้รอบสอง
อืม <laughs>
ยัง ยังลุง
ทานทานข้าวก่อนนะพี่ครับครับเดี๋ยวพี่เดนขึ้นไม่นานแล้วครับขึ้นสัก
ที่
สักสิบสิบกว่ายี่สิบนาทีถึงบำรุเนาะสักสิบกว่านาทียี่สิบนาที ว่าเดี๋ยวจะ พรุ่งนี้คงขึ้นอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้น StreamYard คุยกันเพื่อนดีกว่าเนาะ หรือยังไงเนี่ย
ฝรั่งก็บอก
อืม
อ่าไปก่อนอะไม่รู้อะไร
นั่งรถมาเบื่อนั่งรถอืม <laughs>
เชิญรอเช้าก่อน
อืม วันนี้เขามีเขามีเขามีตลาดนัดแต่ว่าเขาจัดข้างหน้าเขาจัดข้างหน้าข้างในก็เงียบเลย ข้างในเงียบ วัน อืม <laughs> พามาดูตลาดเงียบหมดเลยไม่มีคนแล้ว เงียบ <laughs> Hello Xin chào Xin chào my friend from Vietnam. Now I am I uh in uh market <laughs> market uh my shop uh telephone shop my friend อืม in the market พิจิตรพิจิตร province
แพงสามสิบนะลูก
อืม เว้ย <laughs>
ออน
ไม่อยากซื้อมาขายเลยอ่ะ
ออน
ฮะ
เธอไปบอกแพงเขาก็ไม่ซื้อสิเชียงใหม่แพงกว่าอีกรู้เปล่า
เคยซื้อเลยค่ะลูก เชียงใหม่เท่าไหร่อ่ะนะหมอ ปกติกินกล้วยฟรี
หา
เชียงใหม่เท่าไหร่อ่ะ
ถามเต้ถามมุกเต้
ไอ้มุกเชียงใหม่เท่าไหร่อ่ะลูก
แม่ค้าเสียงดังฟังชัดไหม
ไม่เคยซื้อกินเลย
อ๋อ มาคอยกิน
เออหวัสดีหวัสดีครับอีทครับ
ฟรีแถว
จะมาของจะมาคอยกิน
<laughs> วันนี้
กันที่เนี่ย
วันนี้พี่เดชขึ้นไม่นานนะครับ
รับกันแล้ว
สวัสดีครับเฮียหนับครับเฮีย
ไอ้เหลียวอ่ะขายสี่สิบห้าสิบแล้วก็
ดีครับพอเพียงอืมครับ <laughs> เฮียหนับ
แล้วลูกก็ไม่สวย
สวัสดีครับเฮียครับ อ๋อ มืดหมดแล้วเนี่ยเอออันนี้ตลาดสักเหล็กครับ มาเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยครับมาแวะ แวะที่ร้าน อืม
หวีละห้าบาท
แอดมินใหญ่ <laughs> ครับ ไอวี่สวยและรวยมากใช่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  เออเห็นใครบอกนะบอกอุ้ยตัวชมพู่ว่างั้น เจ๊ส้มมั้งตอนนั้นเห็นใครหรือใครเนี่ย <laughs> เออ ทั้งอะไรนะทั้งไอวี่ทั้ง
อะไรหนูไม่ได้ยินเหรอ
นานาตัวชมพู่ว่างั้น <laughs> เจ๊ส้มบอก
เขาบอกที่นี่อ่ะกล้วยมันถูกกว่าเขา ดาว
ชินเจ้า
ใช่แล้วป้าไม่พูด
กำเอิงเหี่ยวล้ำเออ my friend from Vietnam
ป้าคงจะไม่พูด
นานาสวัสดีครับเออ ตะเด่นมาถึงพิจิตร เห็นเห็นแอดมินใหญ่แล้วเนี่ยเมาใหญ่เลยเมาใหญ่
ก็จะถามเขาอ่ะ
<laughs> อันนั้นคุณลุง แกอยู่ร้านตรงข้าม
เออพรุ่งนี้วัน
พี่เฮียหนับ พี่นานา
เดี๋ยวก็ลุงก็ต้องกลับแล้วสิ
<laughs> คุณเทนสวัสดีครับ
เพราะว่า
นานาบอกพี่อิดพี่อิดพี่อิด
ต้องไปเรียน
<laughs> อืม
ชั้นไหนแล้วน้องหยกมสองโอ้เด็กตัวโต
นานาบอก
ต้องถึงมหก
น้องเซนสวัสดีค่ะ
ถึงจะเข้ามหาวิทยาลัย
เซนครับสวัสดีค่ะ
อีกนานเลยเนาะ
เจวีบอก เจ้าหน้าที่สวัสดีค่ะ อืม น้องเซนบอกมาหา อืม อำมาลาตอนนี้ผมอยู่หัวหิน
เรียนใกล้เคียงของลุง
มาไหมผมอยู่ <laughs> อ๋อชวนพี่อิดเหรออยู่ใกล้ๆกันไหมเนาะ
ลุงห้าเจ็ด
อ๋ออย่าไปเที่ยวมากเลยน้องเซนพี่อะหัวหินอะไม่ได้ไปสองสามปี สามปีสี่ปีแล้วมั้งเนี่ย มาเรื่องละ
ของลุงนี่มันสอตอ
ร้านอื่นเขาปิดหมดเปิดอยู่ร้านเดียว <laughs> มีสองร้านเฮียอีกร้านหนึ่งเป็นของลูกน้องครับ
ทั้งงอ
น้อง
ทั้งงอทั้งงอเลย
เขา <laughs> เขาเขาเปิดร้านขายของชำเสริม
ไม่ร้องครับไม่ งอเงิน
เอ่อแฟนเขาครับแฟนเขาก็อยู่อยู่ติดกันนี่แหละ ส่วนน้องผู้หญิงเขา เขาดูแลร้านให้ครับ อืม
พรุ่งนี้เจอกัน
เดี๋ยวเจอกันค่ะเดี๋ยวเจอกัน
อืม <laughs>
พรุ่งนี้เจอกัน
เอ่อซินจาว่างั้นเห็นฟ็อกทูด็อก ป้าเจี๊ยบสวัสดีครับสวัสดีครับป้าเจี๊ยบครับขอบคุณนะครับน้องนานาดีค่ะ กดข้ามมาเลยอีอีวี เออเฮียหนับทักซินจาวซินจาว น้องอิด ป้าเจี๊ยบไอวี่หยอกหยอกยายเอียดยายเอียดนะเจ๊เอียดอืมผมข้ามเจ๊เอียดเหรอผมไม่เห็นเจ๊เอียดเนี่ยขอประทานอภัยนะครับน้องไอวี่จ้าน้องนานาตีหนับดีจ้าเจ๊เอียดทักนะครับน้องเทนบอกอืมประเด็นเริ่มอ่านไม่ทันแล้วเพื่อนๆเอ้ย น้องนานาทักป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบ โค้ชวีบอกยายครับป้าเจี๊ยบบอก love love หกคนนะจ้าเจวีบอกป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบนานาบอกเจอหน้าเด่นจังแล้วเออมาก <laughs> เหรอเออเหรอตัวเอง อืม อ๋อน้องกระโดนป้าเจี๊ยบบอกนะครับ <laughs> เออเหรอ <laughs> ฮะ ยังไม่กลับง่ายแล้วมั้งดูท่า
ยังอ่ะ
เหรอ มาเรื่องแล้ว เอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห <laughs> อืม อันนี้อันนี้น้องที่ร้านน้องพิน น้องพินสวัสดีพี่ๆเขาจะรู้ สวัสดีค่ะอันนี้น้องพินอยู่ที่ร้านครับ <laughs> ผู้จัดการร้านผู้จัดการใหญ่ครับ <chuckles>
ให้พี่สาวเนี่ยเขียนดาว
อืม เดี๋ยว อื
คือพี่เขียนอย่างนี้เลยเนี่ยอันเนี้ย
ม เดี๋ยวตาเด่นอ่านก่อน ผ่านหมดแล้วนะ อ่านไม่ทันเสียชื่อเด่น <laughs>
แต่จริงอะเงินทุนไม่ใช่เท่านี้นะเพราะว่ายังไม่ได้หักค่าใช่ไหมอันนี้
อ๋อครับ เออผมลืมไปแล้วเนาะจริงๆ
หักแล้วเหลือประมาณ
เออไลฟ์สดต้องอ่านเพื่อนน่ะลืมไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ขึ้นนานมาเรื่องแล้วเออเจ๊เอียดบอกป้าเจี๊ยบสวัสดีน้องเซนสวัสดีจ้าคนวี่บอกอืมเป็นภาษาภาคไหนคะตอบตอบตอบ
แปด
อืม อืม นานาสวัสดีผบพี่เด่น <chuckles> ผบพี่เด่น
เพราะว่าพี่ดูแล้ว พี่ถึงเอาเงิน
เขียนปัก ทูด็อก
อืมอยากจะยันแน่
อื ม
เทียบสีผิว
เขาคุยกับพวกเรา แปลว่าอะไรไม่รู้เนาะเมื่อกี้ครับเพื่อนๆครับ
แหมกว่ามันจะคืนให้ เออ ไอ้ป้ากว่ามันจะเอา
Thank you my friend
<laughs> เอาดอกมาให้
<chuckles>
ไอ้ป้า ไม่อยู่ไหนกันแล้วเนาะ มันบอกว่ามันน็อกอ่ะ
พี่เด่นกินข้าวยัง อ๋อ เมื่อกี้แวะพิษณุโลกครับ แวะพิษณุโลก แวะพิษณุโลกก็
แล้วก็ไม่แลกลงมาเย็นนะ
หาหากินข้าวที่พิษณุโลก กินข้าวมันไก่ <chuckles> ข้าวมันไก่เมื่อก่อนข้าวมันไก่พิษณุโลกอร่อยอร่อยอีตรง
บวกเนี่ยนะ
เด็กน้อยแค่ออกมาอายุเท่าไหร่ไม่รู้
นั่นน่ะ แต่พอไป
แบงค์ย่อยทั้งนั้นเลย
เราไปอยู่ที่เชียงใหม่
แหมจะว่าลูกพี่มาตังติดลบเลยอย่างนี้ไม่ได้เรื่องเลยนะจริง
ข้าวมันไก่เชียงใหม่อร่อยกว่า เทียบกันแล้วอร่อย เดี๋ยวที่ว่าวันนั้นเห็นเจวี่ขึ้นที่ไหนนะข้าวมันไก่ที่ไหนวะที่กรุงเทพอะเนาะเออ
ว่าเนี่ยอาจารย์เนี่ย
ตอนนั้นเคยเข้าไปกินทีนึงอ่ะ
อย่างนั้น
เพื่อนพาไปอ่ะ แต่เราไม่รู้จักทางหรอก
พี่ยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย
ไปจอดแถวตรงไหนวะอร่อยอร่อย
แต่นะผมยาวที่ถ่ายให้ไหม
คนเยอะมากเลยเขาเขาบอกเขาจะ
ฮะ
ถ่ายให้ไหม
พาไป
ใครอยู่พี่เด่นใช่ไหมพี่ได้
ตำนานข้าวมันไก่ตรงนั้นแถวประตูน้ำไม่ประตูน้ำจำไม่ได้ละอร่อยคนเยอะมาก กินน้ำยังแฟยัง <chuckles> กินน้ำยังแฟยังอ่าเจ๊เอียดครับ ผมไม่รู้ภาษาไทย อืม
ได้พี่กำลังจะไปตัดผม
เหียนปักทูด็อก บอกว่าเขาไม่รู้ภาษาไทย อือหือกำเบิงเอวล้ำ
ทำไมเรื่องเยอะนะพี่เนาะ
จะมายุ่งอะไรบนหัวเขาวะน่ะ
<chuckles> ขอบคุณมาก
ผมไม่เคยเลยนะทำสีทำอะไรเนี่ยไม่เคยยุ่งเลย
เออ ไปยุ่งอะไรบนหัวเขาอะฮะ
เชียงใหม่อร่อยกว่า อืม จริง ๆ
พี่ถามจะไปยุ่งอะไรบนหัวเขาเนี่ย
อาทิตย์หน้าว่าจะไปทำคลิปลุงพลไป <laughs> เอ้ยไม่ทันเขาละมั้งเฮีย
แม่
ผมว่ามันล้าไปเปล่าครับ
ตัดสั้นๆเดี๋ยวนี้มันไม่ร้อน
อือหือเห็นเพื่อนๆเราหลายคนเนาะเขาทำกันนะเนาะ
ไอตอนเรียนก็บอกว่าอยากปล่อยผมยาว
อืมเขาทำกันก็ ดีทุกคนเลยอ่ะ เราก็ยินดีกับเขาเนาะครับ
กี่เดือนนะสามเดือนนะพี่หมู
ฮะ หอมอะไรจะไปเหม็นจะตายทั้งซักผ้าทั้งอะไร
ดี <chuckles>
มันไม่ค่อยหอมอ่ะเครื่องซักผ้าที่บ้านไม่หอม
ส่วนตาเด่นก็มะงุมมะลุมมะงาหลา
มันเฮ้ยเป็นที่น้ำยา
<chuckles>
อ๋อพี่ครับ
มะงุมมะลุมมะงาหลา
อะไรอ่ะ
ไปก่อน ไม่เป็นไร สนุกกับเพื่อน
ทำไม่เป็นนะเด็ก
ถ้ามือไม่สวยก็
ไม่ใช่นะกลิ่นนี้กลิ่นน้ำหอมของฟินนะหรอเออโห
อ่าไม่เอา อันนี้ห้ามออกอากาศ
พี่บอกแล้วว่าให้เอาให้เอาไม่เอาอะ
<laughs> Good evening อืม โอ้ป้าเจี๊ยบขอบคุณมากเลยครับ
พี่ส่งมาให้เจนะเจเจเอาอะไรสีแดงแล้วตอนนี้มันมีสีม่วงกับสีฟ้า
ทักทายเพื่อนชาวเวียดนาม <chuckles> ขอบคุณมากครับป้าเจี๊ยบครับ
มันมีสีไหนที่มัน
ผมผมไม่ได้ขึ้นร่วม
ก็หอม
เอ่อยาวนี่สวัสดีครับ
Black in Love Black
ยาวนี่จากนิวซีแลนด์
for อะไรนะ
สวัสดีครับ
Black in Love ของพี่เด่นใช้
อืมผมไม่ได้ขึ้นตั้งแต่ผมผ่านวันที่ยี่สิบหกกรกฎาเนาะ
Black in Love มั้ง แล้วก็มีมอร์ฟิน พี่ใช้อยู่มอร์ฟินอะ แล้วก็มีกลิ่นใหม่
ยี่ สิบหก กรกฎา
ฮะ
สิงหา
ก็แหมก็พี่ซื้อยกชุดมา
โอ้เดือนกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะขึ้น StreamYard
พี่คิดขวดละหกร้อยคุณเจอะ
เนาะ ตอนเช้าหรือตอนเย็นดีไม่รู้เนี่ยเดี๋ยว
แต่ฉีดแต่ฉีดได้นาน
แต่ว่าถ้าเกิดซื้อเขาว่าเก้าร้อยเก้า
ถ้าเช้าเดี๋ยวกวนเพื่อนจะตื่นไม่ทัน
เราซื้อ
อาจจะขึ้นตอนเย็น ขึ้นตอนเย็นดีกว่ามั้ง
ซื้อเขาว่าเก้าร้อย
บ่ายๆเย็นๆเนี่ยเหรอ บ่าย
แล้วพี่บอกว่าเอาไหมเก่งไหม
ๆอืมครับ
ไม่เอาว่าไม่
เอ่อ <chuckles>
สิบห้าบาทในเซเว่นนัดบาย
อ่ายายออนนี่
ต้องเอาสิน่ะเหลือสองขวดเอาเปล่าหกร้อยอ่ะ
ทักทักคุณอิด คุณอิดดีจ้าเจเอียดยายออนนี่ดีจ้าป้าเจี๊ยบ
เอามาเปล่าไม่รู้
คุณออนนี่ดีจ้า
ชื่ออะไรวะ
<chuckles> พี่เดนดีจ้ายายออนนี่นะครับขอบคุณ
อะไร มีสีฟ้ากับสี ก็สามขวดไปเท่าไหร่วะ
มันมีสามขวด
เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเพื่อนๆลงแล้วอะครับ ยี่สิบนาที
สามขวดมันพันเก้าพันเก้าเก้าสิบ่พันเก้าเก้า
เอ อ
ทีว่า
สิบ
มันหมุนนะครับ
สอง
พันเก้าเก้าสิบหารสามดิ
เพื่อนๆ มันมันหมุนอะผมผมจะขออนุญาตเพื่อนๆลงแล้วนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยครับขอบคุณทุกทุกท่านเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา
เออน่ะของพี่อะมันยกชุดโน่น
เดี๋ยวผมจะขึ้น เอ่อ
พันเก้าเนี่ยนะ
ไอ อะไรนะโน้ตบุ๊ก
พันเก้าซื้อสาม
โน้ตบุ๊กเนาะ
บาท
จากอันนั้นดีกว่า เพราะว่าขึ้นอันนี้มันหมุนอีกแล้วครับ เหมือนตอนที่ผมขึ้นแรกๆอะ
ก็บอกแล้วนาทีพี่บอกเอาไหม
เนาะ
เดี๋ยวจะคิดราคาแบบว่าราคาทุนนะเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปขึ้นที่บ้านเนาะขึ้นคงขึ้น StreamYard แล้วมั้ง
พอสั่งไปแล้ว
เออ เดี๋ยวได้คุยกันเพื่อนเนาะ
หนูไม่นี่
ครับ สำหรับวันนี้ เออ
อ๋อ
เพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะขอออกก่อนนะครับ Goodbye thank you กำเมืองเอวล้ำ my friend ขอบคุณมาก ครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ ผมขออนุญาตลง
ส่งส่งให้พระอาจารย์ เราเร็ว